สวัสดีครับ ผมกบนะครับ มื้อนี้ครับผมมีความฝันจากเม่ตุ๊ครับมาเล่าให้ฟัง ความฝันของเราครับเราเคยเล่าความฝันให้ผมฟังสองครั้งปีที่แล้วครับกลางปีที่แล้วถือว่าเราเล่าความฝันให้ฟังงวดนู้น เลขออกสามสามสองแล้วก็งวดถัดมาครับเลขออกเจ็ดศูนย์สามครับ สองครั้ง และก็งวดนี้ เราฝัน แล้วก็เราความฝันให้ผมฟัง เราบอกว่า ก็ลองพิจารณาดูก็ได้ลองเปรียบเทียบมันก็ได้ครับอันนี้คือความฝันของเรา เราฝันประมาณหลังจากที่วันพระแค่หนึ่งวันเราจำได้คือหลังจากที่วันพระหนึ่งวันเราฝันว่า <coughs> ลูกชายครับ อยากบวช อยากบวชแล้วก็ ไม่ได้บวชคือในความฝันเนาะ คือลูกชายเสียชีวิต แล้วก็มานั่งเห็นมูเจ้าของนะคือบวช อยากบวชมากครับแต่ว่าไม่ได้บวช คือนั่งอยู่ใสคือนั่งอยู่ในโบสถ์ มียายตุ๊และก็ลูกชายที่ตายแล้วนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็มีเพื่อน ของลูกชายครับบวช ซึ่ง ลูกชายเนี่ยคือ บอกแม่ว่า คือผมอยากบวช อยากบวชคือมูแต่ก็แต่บวชบ่ได้ใช่นะก็คือตาย ก็คือมีแค่วิญญาณบวชไม่ได้ได้ได้แค่นั่งแนมว่าเพื่อนตัวเองนี่คือบวชครับใส่ผ้าเหลืองใส่ผ้าหยังสินะอยู่ในโบสถ์ ผู้เป็นแม่ครับ นั่งฮ้องไห้นั่งฮ้องไห้โดยที่ว่าไม่ได้พูดไม่ได้จาใช่นะ คือได้ยินเสียงลูกว่าลูกอยากบวชคือมู แต่ว่าลูกไม่ได้ร้องไห้นะครับลูกก็แค่ คือน้ำตาคลอเบ้าเหมือนเหมือนอยากบอกแม่ว่า หนูอยากบวชผมอยากบวช ข่อยอยากบวชใช่ไหมผู้เป็นแม่ก็คือมองเห็นลูกแล้วก็น้ำตานี่ไหลเลยครับ ร้องไห้อยู่ในโบสถ์ด้วยนะ แต่ว่าลูกไม่สามารถบวชได้คือลูกเป็นผีใช่ไหม ก็เห็นมูนางบวชครับอยู่ในโบสถ์ นางบวชยังเสร็จก็คือพากัน สวดยังเสร็จครับแต่คือ เม่ตุ๊คือได้แต่นั่งร้องไห้ คือสงสารลูกนะ สงสารลูก แต่เห็นยังบ่ได้ ในความฝัน เม่ตุ๊แล้วคือเราฝันฝันแค่นี้ครับฝันประมาณนี้เลย ฝันว่าลูกอยากบวช แล้วก็เห็นมูบวชแล้วก็อยากบวชคือมูวะนี่แต่ก็คือบวชไม่ได้ก็ก็ในเมื่อตัวเองตายแล้วมีแค่วิญญาณ บ่ฮู้ว่าคนอื่นเห็นบ่ในฝันแต่ว่าเม่ตุ๊คือเห็นลูกตัวเองนะแล้วก็นั่งเบิ่งอยู่ ก็เลยว่า งวดนี้เกี่ยวอิหยังกันกับลูกชายบ่เกี่ยวหยังกับคนเขามาบวชบ่เกี่ยวหยังกับข่อยบ่น้อแล้ววะ ตัวเลขงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเราถือเลขหนึ่งเจ็ดครับเราถือเลขหนึ่งเจ็ดคือเลขบน งวดพุ่นเราบอกฝันให้ฟังแล้วมันออกเลขสามตัว หลังจากนั้นคือเราก็บ่ได้เล่าฝันให้ฟังแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือเราฝันเห็นลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วเราก็มาบอกให้ฟังอีกรอบนึง เราก็เลยบอกว่า งวดนี้มันจะออกเลขตัวใดเนาะหรอวะ เราก็เลยมาบอกให้ฟังครับแต่เราก็ยอมรับครับว่า เราก็ฮ้องไห้อีหลี ในฝันได้ฮ้องไห้จริงๆเลย ก็คือตอนนี้เนาะแต่ถ้าตอนนี้ถ้าชีวิตจริงตอนนี้ก็คือถ้าลูกยังอยู่ก็คือประมาณสามสิบกว่าละ ประมาณสามสิบกว่าแล้ว ตัวเลขนะครับตัวเลขของเม่ตุ๊ที่เพิ่นฝัน และก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหยัง กับตัวเลขบ่ หนึ่ง ลูกชายบวช แต่ว่าในความฝันนะครับเนาะในความฝันที่ตอนอายุลูกเสียกับเพื่อนลูกชายบวชนี่คือ อายุนะครับ อายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกเอง แม่นบ่ อ่าแม่นครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกเอง ช่วงเบญจเพสพอดี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เพิ่นก็เลยจำได้ว่าตอนที่ลูกชาย หมู่นี่บวชก็คือช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบหกในการลูกชายเจ้าของเสียก็ช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบหกแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยแต่ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ สามสิบ สามสิบเอ็ดล่ะ เสียชีวิตมาได้ประมาณห้าปี ประมาณนี้ครับ ตัวเลขนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทั้งอายุเพื่อนกับอายุลูกชายที่ว่าตายไปก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบหกแค่นี้เองครับ แล้วก็เพิ่นบอกว่า เกี่ยวกับพระ ลูกชายอยากบวชเกี่ยวกับพระ หรือว่างวดนี้ถ้าเป็นเลขสามตัวอันนี้คือเม่ตุ๊เพิ่นตีนะครับตีเลขสามตัว หรือมันจะมาแปดสองห้า แปดสองหกบ่ อันนี้คือเม่ตุ๊ตีต่างหากนะครับแปดสองห้า แปดสองหกเพราะว่าลูกชายอยากบวช นี่คือตัวเลขที่เม่ตุ๊ลอตตีปริศนาครับ ผมก็ถามเพื่อว่าแล้วอายุเม่ตุ๊ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ เราก็บอกว่า หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสอง มันก็ตรงกันพอดีครับกับยี่สิบหกเลย หกเอ็ด หกสอง นี่คืออายุของเม่ตุ๊ ตัวเลขทั้งหมดที่ว่าเราตีกับตัวเลขที่ว่าผมมาให้ทุกคนได้ฟังก็คือมีเท่านี้ครับ แต่ว่างวดนี้ผมก็เลยถามมาแล้วตัวเลขพิเศษที่แม่มักแห้งที่สุดคือมีเท่าไหร่ครับเราก็เลยบอกว่า อายุลูกชาย กับอายุของลูกลูกชายคนที่บวช คือยี่สิบห้า ยี่สิบหก ผมก็เลยคิดว่าถ้าบอสองห้ากับสองหกเลยนะ แต่ว่าถ้าสามตัวจับใส่ก็คือเอาแปดจับใส่เนาะ เอาแปดจับใส่เพราะว่าเพิ่นอยากบวชพระ เพิ่นอยากบวชพระก็เอาเอาแปดสองห้า แปดสองหกใส่ หรือจะมาศูนย์บ่ หรือจะมาศูนย์บ่เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองหก ประมาณนี้บ่อันนี้คือผมตีตีต่างหากได้นี่ แต่หลักๆก็คือเม่ตุ๊เพิ่นตีคือแปดสองห้า แปดสองหก สองตัวก็คือมีสองห้ากับสองหก สามตัวก็คือแปดสองห้า แปดสองหกอายุของเม่ตุ๊ก็คือหกสิบเอ็ด ย่างหกสิบสองครับ แค่นี้ นี่คือตัวเลขของเม่ตุ๊ครับ แล้วแม่จะซื้อตัวอื่นนอกเหนือจากความฝันอีกบ่เราบอกว่าบ่ยกเว้นว่าฝันอีกก่อนถ้าว่าหาว่าฝันเลขตัวอื่นก็จะซื้อเพิ่มแต่ที่แน่ก็คือจะซื้อแค่ไอ้ตัวที่เราฝันเนี่ยนะครับก็มีทำนี้ครับตัวเลขนะครับถ้าหากว่าหลายๆคนตีเป็นเลขตัวอื่นกับเมื่อวานครับผมอาจจะตีได้ไม่เหมือนกันเนาะพระก็เป็นแปดอยู่แล้วกับผีก็เป็นศูนย์บ่แปดศูนย์น่ะคือมันออกแล้วแปดศูนย์มันออกแล้วแต่ว่าในความฝันคือเพิ่นบ่ได้บอกกันครับผมถามว่าอ่าลูกชายกับแม่คือได้บอกกันบ่ในความฝันคือลูกชายเนี่ยคือบอกมาอยู่บอกออกมาแต่ว่าแม่ก็คือไม่ได้โต้ตอบได้แค่ได้ยินเสียงแล้วก็บอกลูกเด่นแต่แนมลูกแล้วก็ได้แค่ฮ้องไห้ร้องไห้อยู่ในโบสถ์ได้ครับทั้งๆที่ว่าเป็นเป็นงานมงคลเนาะเป็นงานแบบสิริมงคลเขาบวชนะแต่ว่าแม่กลับร้องไห้ร้องไห้หนักมากร้องไห้จนตื่นเลยประสันสงสารลูกแห้งในความฝันสงสารลูกแล้วก็เสียใจที่ว่าลูกบวชบ่ได้กับบ่ฮู้เสียจังไดครับเพิ่นว่าบ่ฮู้เสียจังไดก็เลยได้แค่ฮ้องไห้แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่เด้ขนาดลูกเสียไปได้ประมาณห้าปีแล้วก็ยังรู้สึกว่าเหมือนลูกก็อยู่กับตัวเองจ้ะนะแต่ว่าแม่เราก็บ่ได้ว่าหยังครับหลังจากที่วันพระเนาะตื่นขึ้นมาเราก็ไปใส่บาตรใส่หยังนะครับสงสัยลูกก็คิดฮอดแม่มั้งเราก็เลยว่าเลยมาหาแม่แต่ว่าแม่เนี่ยก็คือก็น่าจะคิดฮอดลูกครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นแม่ความผูกพันมันก็ยังมีให้กันเนาะครับเนาะสายสัมพันธ์ครับผมบ่ว่าจะตัวเลขตัวใดครับที่ว่าถ้าเราซื้อไว้หรือว่าอาจตัวเลขนี้อาจจะตรงกันกับของเม่ตุ๊ก็ลองพิจารณาบ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่ของเม่ตุ๊นี้คือเพิ่นอยากเน้นเลขสามตัวครับอยากเน้นเลขสามตัวหรือหลายคนตีเลขตัวอื่นใส่เพิ่มเติมก็ขอให้ถูกครับขอให้ถูกนะครับขอให้ซื้อตัวไหนก็ขอให้มันหมานครับก็ต้องขอขอบคุณเม่ตุ๊และก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับที่มานั่งรับชมรับฟังมาช่วยไอ้ซอยตีเลขปริศนาครับผมหรือว่าหลายๆคนอาจจะชอบเลขตัวนี้ก็ลองจดไว้ครับเพื่อเปรียบเทียบนะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆมั่นๆครับหนึ่งมีนาคมหกขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ